สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาถ่ายให้ดูนะคะว่าตอนเช้านี้นะคะเราจะทำเมนูกับข้าวนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนผสมหลักนะคะ หัวปีค่ะเพื่อนๆ หัวปีนะคะ หัวปีหลังบ้านนะคะ เราจะมาทอดนะคะ ทอดหัวปีนะคะ นี่นะคือนะอันนี้ก็คือหัวปีค่ะ หัวปีที่เราเอามาล้างนะคะ มาซอยซอยซอยนะคะ ก็เราก็จะใช้น้ำมะนาวนะคะ ซอยเสร็จนะคะ เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้มันดำนะคะ มันจะได้ขาวๆอย่างนี้นะคะ บีบมะนาวใส่หนึ่งลูกเลยนะคะเพื่อนๆ มันจะได้ขาวนะคะ แล้วก็จะมีนะคะพริกแกงค่ะ นี่นะคะพริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะ ก็คือส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่แป้งค่ะ แป้งผสมลงไปนะคะ แป้งสำหรับทอดนะคะ แป้งกรอบแล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ รวมกันนะคะ ผสมกันนะคะสำหรับแป้งสำหรับทอดนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ค่ะ เพื่อนๆ ใส่ไข่นะคะ ไข่3ฟองค่ะสำหรับไข่นะคะที่เห็นที่เราเจาะนะคะ ก็คือว่าตอนเช้านะคะ เราจะให้แม่นะคะ ได้ดื่มน้ำไข่ขาวนะคะ ไข่ขาว เราก็จะเจาะเอาแต่ไข่ขาวนะคะ เจาะเอาแต่ไข่ขาว แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวที่สะอาดแล้วนะคะ เราก็ไปตั้งไฟร้อนๆค่ะ ตั้งไฟร้อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปในไข่ขาวนะคะ เพื่อว่าให้แม่ได้ดื่มนะคะ ตอนเช้าเนาะ มันก็ได้สร้างนะคะ สร้างเม็ดเลือดขาวนะคะสำหรับไข่ขาวเนาะ แล้วแม่เป็นไตนะคะ แม่เป็นไต เป็นไตระยะที่3ค่ะ หมอก็เลยแนะนำนะคะ ก็เลยมาทำให้แม่ดู ให้แม่ได้ดื่มนะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวกับไข่ขาวนะคะ แม่ก็ดีขึ้นนะคะ ไตก็ไม่มีแล้วนะคะ ค่าของไตก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ถ้ามีผู้ดูแลนะคะ ผู้สูงอายุดูแลอยู่ก็ลองทำดูนะคะ เพราะว่าเราลองแล้วนะคะ ก็คือค่าไตของแม่ดีขึ้นนะคะ ก็คือไข่ขาวนั่นเองนะคะ ใช้ไข่ขาวกับน้ำซาวข้าวนะคะ ที่เรารินน้ำที่สกปรกออกแล้วเนาะ เราก็มาตั้งน้ำเดือดๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปในไข่ขาวนะคะ แล้วก็ตีตีตีนะคะ ก็ให้แม่ได้ดื่มตอนอุ่นๆอุ่นๆนะคะ จะได้ดื่มง่ายๆเนาะ แต่แม่ก็ดื่มง่ายนะคะ เพราะว่า รักษาตัวแม่ก็จะรักษาตัวดีมากๆเลยนะคะ เราให้ทานอะไรท่านก็จะทานนะคะ นี่นะคะก็คือ แล้วก็มาดูนะคะว่าเหตุผลอะไรนะคะ เราถึงได้เจาะไข่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเราเอาไข่ขาว ไปให้แม่นั่นเองนะคะ ผสมน้ำซาวข้าวนะคะ มันก็จะเหลือนะไข่แดงค่ะ แล้วก็จะเอาไว้ใช้ประโยชน์นะคะสำหรับทอดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็คือเมนูของเรานะคะ ก็เราก็จะใส่นี่นะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้มันหอมนะคะ ใบมะกรูดก็จะเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีผงนัวก็ยังไม่ได้เอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ เอาไว้ใส่ตอนที่เราผสมเนาะ เดี๋ยวเราทอดเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ลงคลิปให้ดูอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทำแบบบ้านๆนะคะ แบบบ้านๆแล้วก็แบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะเนาะสำหรับทอดหัวปีพริกแกงนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้รสชาติออกมาเผ็ดๆนะคะ เพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆไม่รู้ว่าทำเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ อันนี้เราทำแบบง่ายๆแล้วก็ทำแบบบ้านๆนะคะ ทำกินเองไม่ต้อง ใส่อะไรมากมายค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้าไปให้กำลังใจนะคะ หลังคลิป โดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ